ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับผมทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยก้าวพารวยจะพาพี่น้องมาติดตามตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาครับพี่น้องครับสำหรับเลขลาวพัฒนาในงวดที่ผ่านมาวันพุธที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขที่ออก หนึ่งศูนย์ห้าแปดเจ็ดแปด ครับพี่น้องสำหรับเลขล่างออก ห้าแปด ครับผม ครับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่โชคที่มานะครับก็ขอแสดงความดีใจนำพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับผมครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดครับที่ยังบ่ทันได้โชคได้มาน้ำเพิ่นครับก็อย่าเพิ่งน้อยใจครับพี่น้องครับมีหลายท่านที่คอมเมนต์เข้ามาครับน้อยใจตัวเองครับผมครับ เสี่ยงโชคเสี่ยงทายบ่เคยถูกจักเถื่อครับผมครับก็ขอเป็นกำลังใจให้เนาะครับเนาะเข้ามากันแล้วก็อย่าลืมครับผมเข้ามาครับผมตั้งใจเบิ่งคลิปตัวเลขแนวทางครับตั้งแต่ต้นจนจบครับพี่น้องจะได้เข้าใจครับจะได้จำได้ครับผมสำหรับครับตัวเด่นตัวรองครับผมบ่ว่าจะเป็นเลขวิ่งเลขจับคู่ครับถ้าพี่น้องครับผมเบิ่งเอาเฉพาะครับผมส่วนที่พี่น้องอยากเห็นครับในส่วนที่ผ่านมาครับครูบาอาจารย์หรือว่าครับสำนักต่างๆเพิ่นบรรยายมาว่าจังไดครับเฮาก็จะพลาดโอกาสในส่วนนั้นไปครับผมครับสำหรับการจดจำบางครั้งการเฮาตั้งใจฟังคลิปพี่น้องเหมือนกันครับผมกับการนั่งฟังละครนะครับเนาะครับบ่แม่นว่าจะไปเบิ่งตอนเดียวเลยพี่น้องคือตอนจบครับผมครับ มันก็จะบ่เข้าใจเนื้อเรื่องเนาะครับเนาะครับเหมือนกันครับพี่น้องสำหรับตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาครับก็ตั้งใจเบิ่งครับมื้อนี้ก็สิตั้งใจครับผมบรรยายตัวเลขแนวทางให้พี่น้องครับผมได้รับฟังกันครับครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่พร้อมกันแล้วครับก็เข้ามาเบิ่งเลยครับสำหรับมื้อนี้ครับเป็นสำนักใหม่ครับผมที่ทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยเก้าพารวยครับนำมาลงนะครับเนาะครับซึ่งที่เอามาลงนี่ครับเพิ่นเข้ามาแล้วแปดงวดครับพี่น้องครับตัวเลขแนวทางที่เจ๋งๆครับเด็ดๆแบบนี้ก็บ่อยากให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับของบ่าวแหลมทุกผู้ทุกคนครับผมพลาดโอกาสกันครับผมครับซึ่งงวดนี้ครับก็ได้ไปติดตามเอามาครับฝากพี่น้อง เอฟ ซี กันแล้วครับ เป็นสำนักใหม่ครับชื่อว่าครับผมสุดใจพารวยครับพี่น้องครับพี่น้องก็ลองครับผมเข้ามาเบิ่งเอาตัวเลขเบิ่งเอาแนวทางครับผมครับ ว่าตัวเลขแนวทางของเพิ่นครับงวดนี้จะชนกับสำนักใดกันหรือเปล่าเนาะพี่น้องครับจะเป็นตัวเด่นหรือตัวรองครับผมบ่ว่าจะเป็นวิ่งเป็นจับคู่พี่น้องก็ลองครับผมเข้ามาแล้วก็มาตั้งใจเบิ่งกันเอาครับผมครับมาเบิ่งกันเลยครับพี่น้องสำหรับงวดที่จะถึงครับกับเลขลาวพัฒนาครับพี่น้อง วัน วันศุกร์ วันศุกร์ที่ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลาวพัฒนา ตัวเลขแนวทางของครับผม ครับสุดใจพารวยครับพี่น้อง ครับซึ่งตัวเลขแนวทางของเพิ่นพี่น้องครับผมที่ติดตามกันเบิ่งอยู่กะครับลองเบิ่งแล้วก็ไปเปรียบเทียบหรือเทียบเคียงกับอีกหลายๆสำนักครับผมครับสุดใจพารวยครับก็เป็นตัวเป็น เป็นช่องครับผม YouTube ครับสุดใจพารวยครับพี่น้องก็ลองไปครับผม ติดตามเบิ่งเอาตัวเลขแนวทางของเพิ่นครับหรือว่าจะเบิ่งผ่านครับผมจากทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยก้าวพารวยก็ได้ครับผมกะบ่เป็นหยังครับ เข้ามากันแล้วก็อย่าลืมครับพี่น้องสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใหม่เนาะครับก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ เพื่อท่านจะบ่ได้พลาดคลิปดีๆตัวเลขแนวทางครับผมครับเลขเด็ดเลขดังครับผม อยู่ใส่มีครับผมจะติดตามครับผมเอาไม้พี่น้อง เอฟ ซี ครับ ได้เห็นตัวเลขแนวทางของท่านอาจารย์แต่ละอาจารย์ครับผมแต่ละสำนักครับ อ่ะมาเบิ่งในส่วนของเลขวิ่งกันก่อนครับพี่น้อง บนล่าง บนล่างวิ่งรูดครับผม แปดกับสี่ ครับสำหรับตัวเลขครับผม ครับอาจารย์เพิ่นกระเด็นมาให้ที่แปด รองสี่ครับพี่น้อง ครับพี่น้องก็มาเบิ่งนะครับเนาะสำหรับ ในส่วนของเลขจับคู่ครับคู่แรกครับผม แปดสอง แปดสาม แปดสี่ เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ครับเห็นตัวเลขเห็นแนวทางกันแล้วมักตัวใดชอบตัวใดเก็บไว้ในใจครับผม มาลุ้นเบิ่งครับพี่น้องว่าตัวเด่นจะตรงกับที่เฮาครับมักกันหรือเปล่า ครับสำหรับตัวเด่นๆครับผมของท่านอาจารย์เนาะครับเนาะสุดใจพารวยครับพี่น้องครับตัวแรกก็จะมี แปดสอง แปดสาม แปดสี่ครับผมครับสำหรับตัวรองก็มีครับผมเก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ขออนุญาตให้ไล่เอาไว้ครับผม ครับพี่น้องเห็นตัวเลขเด่นๆกันแล้วครับผมมัก ชอบตัวใดก็อย่าลืมครับผมคอมเมนต์เข้ามากันใต้คลิปครับพี่น้องเพราะว่าจะเป็นเลขวิ่งเลขจับคู่ครับผมครับสำหรับวันศุกร์ครับผมที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมครับหกหกครับพี่น้องลาวพัฒนาสุดใจพารวยครับขอบพระคุณครับผมตัวเลขแนวทางครับผมครับที่เอามายังช่องของบ่าวแหลมพารวยเก้าพารวยครับได้มีโอกาสนำมาให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับได้รับชมผลงานครับผมครับสำหรับงวดนี้ก็ขอให้เข้าปังๆกันอีกเด้อครับผมครับได้ยินว่าเข้ามาแล้วแปดงวดครับผมครับกะ อยากให้พี่น้องครับผมลองเอาไปพิจารณากันเบิ่งครับมีตัวใดครับผมอย่าลืมแคปหน้าจอไปแล้วกะครับเอาไปเทียบเคียงให้เบิ่งครับผมกับอีกหลายๆสำนักนะครับ ครับสำหรับตัวเลขที่เด่นๆเลยกะเด่นแปดรองสี่ครับเลขวิ่งครับผมสายวิ่งสายลูดกับบอกควรพลาดครับผมครับสำหรับเลขจับคู่เด่นๆก็มีแปด สอง แปด สาม แปด สี่ครับพี่น้องสำหรับตัวรองเก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องครับผมปังๆโชคๆมันๆกันทุกคนทุกคนครับผมครับ สำหรับคลิปนี้ครับผม ทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยเก้าพารวยก็ต้องขอตัวลาพระจากพี่น้องไปก่อนครับผมก่อนจากกันครับผมขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกคนโชคหมานร่ำรวยถูกหวยกันหมดทุกคนทุกคนครับผม ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับเลขลาวพัฒนาตัวเลขแนวทางของครับผมท่านอาจารย์สุดใจหรือว่าเสียดสุดใจครับพี่น้องครับขอให้พี่น้องปังๆกันทุกคนทุกคนครับผมกับแนวทางของเพิ่นครับสำหรับคลิปนี้ครับผมก็ต้องขอตัวไปก่อนเจอกันในใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม